เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาครับ ได้เวลาของเฮาแล้วตีสองแล้วมื้อนี้มาสายเลย มาสวยเลย กว่าจะได้มาลงคลิปครับ เพิ่งจะกลับมาเลิกงานตอนเที่ยงคืนเนาะ เฮาก็จะมาเว้าถึงทักทายหวยคุยกัน กับแนวทางหวยฮานอยของเฮานี่แหละครับผม แมวมันเคาะประตูครับ แนวทางหวยฮานอยเฮามาเบิ่งผลกันก่อนนะครับผมหวยฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เฮาให้เด่น เด่นเป็นเจ็ดรองเป็นสี่กะหวยฮานอยพิเศษเนาะมันออก ศูนย์สี่แปด เฮาก็จอไปบ่ฮอดนะครับผมเฮาให้สี่ไว้สี่ตัว จอจอบ่จอบ่ไปบ่ฮอด ศูนย์สี่แปดโอ้ยเสียดายอยู่ล่ะครับ ล่างเก้าหกเก้าหกนี่บ่มีเลยครับหลุดไปครับพี่ฮานอยพิเศษก็หลุดหลุดไปครับ ส่วนฮานอยปกติฮานอยปกติออก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดก็มาอยู่ข้างหน้าอีกครับเสียดายก็หลุดอีกครับบนน่ะล่างออกสี่หนึ่ง สี่หนึ่งตรงๆเลยครับเขาอยู่ครับสี่เด่นเป็นเจ็ดรองเป็นสี่ก็มาอยู่ครับเสียดายเจ็ดแปดเก้าก็ไปเจ็ดแปดไปอยู่ข้างหน้าอีกเนาะถ้าแม่นเฮาเขาแล้วก็ให้หยุดเด้อครับช่องเฮาบ่ได้คิดแยกให้เฮาคิดคำนวณแบบว่าเอาผลสามน้อยมาแล้วก็คิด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 ออกมาเลยนะครับผมคำนวณออกมาเป็นตัวเลขว่าเฮาได้เลขเด่นตัวใดตัวใดนะครับส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกศูนย์หนึ่งหกกับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเฮาก็บ่มีอีกละครับเฮาก็เจาะให้บ่ได้บ่มีเจาะครับก็หลุดนะครับผมช่องเฮาก็ขอแนะนำถ้าแม่นไผตามเลขของช่องเฮาเนาะก็คือว่าถ้าแม่นเข้าแล้วให้หยุดครับเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะดูดไปครับบ่ต้องเล่นหลายน้อยจากต้นเดือนมานับเฉพาะต้นเดือนนะครับเข้ามาสิบสี่งวดแล้วนะครับสิบสี่งวดติดเลยนะครับผมก็มาลุ้นกันอีกครับวันที่สิบห้าลุ้นกันต่อไปครับวันที่สิบห้ามื้ออื่น ว่าจะเป็นงวดที่สิบห้าหรือเปล่า แต่ถ้าไผได้เบิ่งคลิปถ้าไผได้ติดตามนะครับมันเข้าจริงนะครับผมบ่มีการหลอกครับหลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้าเข้าตัวเจาะนะครับผมตัวเด่นน่ะมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าเฮาเอาตัวเฉพาะตัวเจาะด้วยครับผม เขามาติดสิบสี่วันแล้วนะครับผมสิบสี่วัน ให้กำลังใจกันไปเบิ่งเบิ่งกันไปนะครับผม ถ้ามันเข้ามาแบบนี้ ถ้าแม่นไผตาม ก็ยังเลขบ่หลุดนะครับผมก็ยังถ้าแม่นตามก็ต้องตามไปให้ถึงที่สุด จังใดมันก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วนะครับผม อันนี้แนวทางช่องถ้าไผตามเนาะเฮาก็มีแค่แนวทางทั้งนั้นแหละครับผม มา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 เบิ่งมืออื่นครับ มาเบิ่งมืออื่นเฮาได้คำนวณไว้แล้ว วันที่สิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มืออื่น ให้เด่น เด่นเป็นห้า มืออื่นนะครับเด่นเป็นห้า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ได้ถ่ายรูปไปแล้ว ให้มืออื่นให้เด่นเป็นห้าล่องเป็นเจ็ด ตัวแดงตัวแดงตัวเน้นของเฮาก็จะมีห้าสี่ กับห้าหก มืออื่นนะครับ ตัวเน้นตัวแดงให้ห้าสี่กับห้าหก หาจับคู่มากก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าแปด เอาตัวกันก่อนครับตัวกันไว้ของหา ก็จะมีหกแปด แล้วก็เบิ้ลหกหก เอาอีกรอบนึงครับ ห้าสี่ห้าหกคือตัวแดงตัวเน้น ส่วน หาจับคู่มากก็จะมีห้าหนึ่งห้าแปด หกแปดหกหก มาแล้วครับตัวปวน ตัวพวนของทั้งช่องเฮามาให้กำลังใจแล้วครับ ขอขอขอพูดถึงการคอมเมนต์จักหน่อยกันเด้อครับ ก็คือว่า บ่อยากให้คอมเมนต์ตัวเลขไว้นะครับผมเนาะอยากให้เขามาเบิ่งเขามาฟังเขามารับชมนะครับผมแค่ต้องเขามารับ เพราะว่าเขาก็จะมีกำลังใจได้มีกำลังใจมีแรงกำลังใจถ้าแม่นผู้ชมเขามาเบิ่งแล้วนะครับผมบ่ให้คอมเมนต์ตัวเลขไว้นะครับผมเนาะ ก็เห็นช่วงหลังๆนี่มีคอมเมนต์ตัวเลขไว้หลายนะครับผม ก็คือว่าขอว่าอย่าอย่าลงตัวเลขไว้นะครับผมเฮาก็ได้คำนวณก็อยากให้เขามาเขามารับชมกันนะครับผมมาฟัง เพื่อเป็นแนวทางของแต่ละงวดแต่ละมือครับผม บ่ต้องคอมเมนต์ตัวเลขไว้นะครับผม อันนี้ฝากฝากไว้นำเด้อครับ ฝากคอนี่แหละครับผมก็ต้องเขามาให้กำลังใจกันเพราะว่าที่มาเฮ็ด YouTube นี่เฮาก็ ก็ต้องหาเศษอาหารของแมวนี่แหละครับ เฮาลงแต่ละมื้อนี่คิดเป็นเงินแล้วมันจะได้ประมาณวันละสามสิบกว่าบาทนะครับผมก็คือว่าแค่เขามาเบิ่งก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเฮ็ดบุญกับ แมว เลี้ยงไว้แปดตัวนี่แหละครับผมที่มาลง YouTube ก็คือว่าเฮาก็อยากหารายได้พิเศษก็อยากให้เขามารับชมเนาะก็ฝากบ่ต้องคอมเมนต์ตัวเลขไว้นะครับผมบ่ต้องคอมเมนต์ตัวเลขที่ว่าเฮาลงไว้นะครับผมเนาะ การให้ก็คือแค่เขามาเบิ่งก็เป็นการให้แล้วนะครับผมทำบุญทำทานนะครับผม อันนี้ทั้งนี้ก็มีการ คำนวณคิดมาให้นะครับผม เฮาก็ใส่หลักสูตรของเฮาคิดให้ มีแต่อันแนวดีๆนะครับผมมีแต่ตัวเลขดีๆนะครับผมมีแต่ความหวังดีนะครับผมต่างคนต่างให้เนาะครับผมเนาะ มา บัดเด่นเป็นหาร่องเป็นเจ็ด มาเจ็ดก็จะมี เจ็ดจับคู่มากก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เฮาให้เจ็ดไว้หาสี่โตเลยครับรอบนี้มือว่านกับสี่โตคือกันเลยครับผมสี่แต่ว่ามันไปบ่ถึงสี่แปดเนาะ เอาอีกรอบนึงครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ตัวกันนะมือครับตัวกันของเจ็ดก็จะก็จะเป็นสี่สาม สี่สามเมื่อกี้นี่ไม่ได้เว้าถึงนะครับผม อย่าลืมนะครับตัวกันสี่สามไว้ตัวหนึ่งครับ กะ แนวทางนะครับเลขก็ต้องมีเขาไม่หลุดเอามาลุ้นกันว่ามื้ออื่นจะเป็นวันที่ จะเป็นงวดที่สิบห้าหรือเปล่า เข้ามาแล้วสิบสี่งวดติดตั้งแต่วันที่หนึ่งฮอดวันที่สิบสี่ มาจับคู่จับ จับเลขสามตัวก่อนนะครับผม เลขสามตัวมือว่านนี่ก็บ่เขาให้บ่เขาแตกให้จักเนาะเพราะว่าเฮาได้ ศูนย์เจ็ดแปดเฮาถ้าเฮาใส่เก่านี่มันก็สิได้เด้อเนาะ มันก็สิมาให้อยู่ดอกครับ เลขสามตัวจับคู่ก็จะมี สี่ห้าหก เก้าห้าสี่ สี่ห้าหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ สี่ห้าแปด นี่แหละครับ แนวทางของช่องเนาะ ฝากให้กำลังใจกันคือเก่าแหละครับ ฝาก กดแชร์เพราะว่าช่องเฮากับบ่ทันมีคนมาเบิ่งเนาะบ่ทันมีคนมาเบิ่งหลาย ก็ฝากกดแชร์ออกไปนะครับฝากกดให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง มันก็จะได้แจ้งเตือนเฮานะครับผมเนาะอันนี้ก็เพิ่งจะเลิกงานเพิ่งจะได้อาร์ตมื้อนี้มา สายแน่นะครับเกือบตีสามแล้ว ตีสองกว่าตีสองครึ่งแล้วครับ ก็ก็ต้องการกำลังใจคือเก่าแล้วครับทางทางทางช่องเนาะ ถ้าผู้ใดมักบ่มักก็ค่อย ถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับผมถ้ามักก็อยู่กันไปครับอยู่กันไปยาวๆนะครับผมเนาะ ทางช่องเฮาก็คิดบ่คือไผบ่ได้แยกให้ก็คือว่า มันก็ยังบ่หลุดดอกครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้พรุ่งนี้รวยๆเฮงๆทุกคน